เหลือแค่ลิเวอร์พูล อิซักส่อแววอำลานิวคาสเซิ่ลซัมเมอร์นี้ ตลาดซื้อขายนักเตะยังคงร้อนแรง เมื่ออนาคตของอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนกำลังเป็นที่จับตามอง หลังเจ้าตัวไม่มีชื่อแม้ตัวสำรองในเกมเปิดซีซั่นที่นิวคาสเซิ่ลบุกไปเสมอแอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา อิซักแสดงความชัดเจนครับว่าต้องการย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลซึ่งก่อนหน้านี้ได้ยื่นข้อเสนอ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์แต่ถูกนิวคาสเซิ่ลปฏิเสธเพราะตั้งค่าตัวไว้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ส่งผลให้ดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปี ประกาศไม่ลงเล่นให้กับสาลิกาดงอีกต่อไปเพื่อกดดันให้เกิดการย้ายทีม ทางด้านเอ็ดดี้ฮาวครับผู้จัดการทีมก็ออกมายืนยันชัดเจนว่าจะไม่ใช้งานนักเตะที่ไม่มีใจอยู่กับสโมสรทำให้สถานการณ์ระหว่างอิซักและนิวคาสเซิลยิ่งตึงเครียดมากขึ้น ฝั่งลิเวอร์พูลเองก็เพิ่งเปิดฤดูกาลด้วยชัยชนะเหนือบอร์นมัธสี่ประตูต่อสอง ขณะที่แฟนบอลกำลังรอลุ้นว่าหงแดงจะยอมทุ่มเงินตามที่นิวคาสเซิลเรียกร้องหรือไม่ กระแสข่าวนั้นชี้ว่าตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงก็คือการที่อิซักจะได้ย้ายซบลิเวอร์พูลครับ ส่วนทางเลือกในการย้ายไปอยู่ซาอุดิอาระเบียนั้นแทบจะหมดลุ้น และแม้มีโอกาสที่จะไม่ได้ย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ครับ แต่หลายฝ่ายก็ยังเชื่อว่ามหากาพย์นี้กำลังจะได้บทสรุปในไม่ช้า การย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์ อิซักยังคงเข้มข้น และนี่อาจเป็นการย้ายครั้งใหญ่ที่เขย่าวงการพรีเมียร์ลีกก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง